สวัสด,ดีสวัสดีเอฟซีบ่อแพงบัดสุขสุขคนเนาะตอนนี้กำลังเตรียมเขื่อนพี่เนาะเป็นสีขาวมาเอาลงศพเนาะสีเขื่อนลงแล้วพี่เนาะพี่เนาะ,เ,นะ <c oughs> เตรียมเขื่อนศพลงศพเนาะสีเด็กไปส่งสการแม่หลวนแล้วบาทนี้ เสียใจนำครอบครัวเพินน่นเนาะพี่น้องเนาะอ,อยาตีพี่น้องเพิน่นนี่พี่น้องมันกำลังกาเกมเนาะ เชียมพี่น้องตอนนี้กำลังในกานงานน้อลังทว่างเพทอวนอานอกกับมีญนังในนาเจ้าภาเจ้าศัทธเออมีที่วงขอบกอบใจไม่ยั่งานาพี่น้องเอาถูกภาคสวนนอรายหลังทีทวบาวางเพลิอนแลว จบในกราบบ้านในเมืองไทตลอดปลอดภัยครัจุดสีหมายปลายทางเตียมโตพี่น้องเออเอาไว้เออเตี้ยมโตคนบวชกันลายพี่น้องลูกหลานเพิ่นเองนั่นแหละเนาะเป็นลูกลูกหลานหลานอาติพี่น้องเพิ่อก็เต็มรถหนึ่งพี่น้องแม่ขาวเนาะเป็นห้องเป็นห้องแม่ขาวเออคือว่าเวลานาทีเนาะก็ได้มาส่งเสียเออเมย์เนาะเออ ถือว่าเป็นท้งสุดท้ายนาอถือว่าก็ได้สุดเฉียอถือว่าเมเืเอนืนเตร็แล้วุเ้นนอีลาไปพี่น้องเขานอถือว่าทางครอบครัวกางเือนมพนอาพี่น้อง,ง,อง,งเลน ไปพ่ายเป็นตีนอ่อนเขียนมาแล้วพี่น้องไปยางหามเออเออย่งอีกอันนึงปนนีนออนย่งตัวสุดท้ายก็เมนเออหีบซบได้พี่น้องเขาเออตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะย่างอีกสุดท้ายย่งหีบซบเดนนี้เออ จ้อจืดเนาะออเอ้าช่วยกันพี่น้องเขาช่วยกันจ um> uh> ันค um> mm ิพเอ้า สวยกันพี่น้องเฮาคือกับอันบุญงาผามบงกลินนี่แหละ <c oughs> เนาะเจ้าเออเอาน้ำอบ้น้ำหอมอีโพยเมเฮาจัดการทางเทิงเนาะเออ,เอ,อถือว่ากานนก็ได้เออลงเถืนนอนลงจานพิธีอ่อยแน,นีถือว่าโบไฮเมคขนได้น,นำนเนาะถือว่าไฮเมไปเกิดดีถึงสุพนอะอยู่สวงสวรรค์เนาะถือว่าเออทำครอบครัวเนาะถือว่าลูกเต้า ก็จะได้บึงแหงต่อไปพี่น้องเขานาอก็เอาศบขึ้นขึ้นรถนะพี่น้อง เปิดเพลงตังไวตังไวายสงสัยเราหมักตังไวายเนาะ <c oughs> ตังไวน์เน <c oughs> ี่ยฮนะยู่่ยอ กำลังสีเคลื่อนออกแบบนี้คนมาร้ายที่อียน่ะที่นอกเยี่ยม आयो किन नपाई पातो Bó xí si nhàng không? Cảm ơn kỳ lợt Thân thì kỳ lợt thì đâu mà phê xí nhàng đâu Mà phê mặc nhàng ส่งสก,การเพิ่นแหละพี่น้องเป็นเถื่อสุดท้ายถ่ายสุดเนาะนี่แต่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นพี่น้องน้องพอเพิ่นหน่วยสินรมเนาะศิษย์ลูกหาลูกหลานเพิ่นหลายพี่น้อง ใช no ้ตาเลยพี cha, ่น้องยันฉีดอ่าต้น lái ấy, lý rồi nhưng tam lông mà cứ thôi, thôi lái hình ảnh xên lên nào mọi nhảy pháp oh, nhưng mà suốt nữa đấy lái thật <laughs> tìm tìm lời

คนนะ lẹn, hệt nhăng inox, lẹn, hệt nhăng bảo này, kĩ lẹn, súp hần hệt nhăng 对。Okay. มาทำการปฏิสชนกันมานำกันผฏิสชนนก้ันไรอยู่่ก้กันรกัน้อดแล้วพี่น้อง หอดจุดไม้ไปลายทางแล้วตอนนี้อหอดแล้วพี่น้องมา,มาแล้วพี่น้องวัานี้เตรียมนอนพี่ย่อขึ้นพี่น้อง ตอนนี้เอาขึ้นเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องบรรยากาศกาับพนกับาลค่ะพี่น้องมาหลาเนาะคือว่าเป็นมีลูกศิ์ลูกหามาทางหลทิศหลายทางเนาะน พาเขาให้พี่น้องตามหิดของประเภทนี้น้องพี่น้องเนาะแต่งผ้าขาว

พี่เนาะนี่คือประเพณีใหม่แล้วเราต้องเป็นกันอ่าประเพณีไทยเนาะตรงประการ <coughs> <coughs> มันมีกำหนดเมือนว่าจะงันไงงา้นไงจะกองมโฉมหนึ่มตรงนี้นองามตัวเลขตัวเนโมตัวเลขเป็นบน่จัดในมอไดเจริงานงานไปกนี้จะพุ่มหันแลลงมาตลอดต่นเมาอนี่มากอยู่เล Ia ni jawatan senkalau pada nyata mino pada jawan ilu cipta je jemu pada mujokan. Ia ยเหูตออืมาอาตามสถานที่นี่น่เออตามสถานที่โย้ท่นอยาน้ำจะเปลาแล้วแล้วทานจวบดไม่เข้าเป็นน้ำรับเด้อ ตัวไม้แล้วจะเมฆขาวก็เป็นน้ำรบอดนี่คูบาเอร่างคูบาแล้วจะเมนจัวเกาจัวเกาแล้วจัวบวดไม่จัวบวดไม่แล้วแม่ขาวแม่ขาวแล้วพอออกหัวดำก็หัวดำหัวขาวไปก็เอา่อน้ยนลำหลังระวังน้ยว่าเอานะคุณหัวดำกันมือนี่หัวขาวยังไม่ส่งหัวดำคือกันเนาะนี่จัวลุยนี่เขาก้อนจัวลุยนี่ ดูแม่ใหญ่ขึ้นสวัสดีลุยนี่อเออแม่ขาวเนาะแม่ขาวเป็นสีมามเนี่ยเข่ามาเข่ามาเป็นน้ำรับเด้อเข่ามาทางพี่เกี่ยวมาทางพี่เกี่ยวไส้ออกทางขวามันยังบุกเกล้กาเลอเออ,เ,อ,อเกี่ยวมาทางพี่เออเกี่ยวไส้ออกขั้วมันนี่ออกทางตะเวนออกเกี่ยวมาทางตะเวนตก เออออกพุ่นเลยออกพุ่นเลยพี่น้องเขาเป็นเป็นบบนี้เออแนพุ่นยแบนพุ่าแบนพุนแนพนแอนเออเอาแบพุ่นมาพึงมาแล้วเลยอืไปใหญ่หบังกับ่ไปเลย ไป n h ả ่ hộ <ento> <c ười> <"Ol Klim ata> <c ười> t ặ n เลยไ

เอาเงาเงาไปเลยพี่น้องอดเบิ่งให้มันจบคลิปเนี่ยเด้อมันคลิปเงาเงาพี่น้องอืม <c oughs> <c oughs>

สุดท้ายพี<ว>่น <cam> ุ <oro> ่อะพี่นมาไปเอาตีนะ พี่น้องมาหอดิมาแพงกันสิเก็บภาพบรรยากาศํสมียนเนาะเวลากะเง้วพอสมควรเลยเนาะพี่น้องเนาะในกาฝากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องนี่แหละพี่น้องภัยกาคือกันเนาะบัดสุขัยกะมาอยู่บ่องเดียวกันพี่น้องนี่แหละเนาะสบายดีบัดสุขสุขคน